มาแล้วเริ่มเลยนะ ขอแล้วกันตัวเนี้ยเนี่ยจะ rework แล้วใช่ไหมอำลาซะหน่อย หวังว่าเกมนี้ผมจะไม่เจอยาโซเย่ไม่เจอยาโซแล้ว คู่ล่างนี่กาลิโอ sup เหรอเนี่ย จะ work ไหมนะ นาซัตไม่เชื่อเหรอจ๊ะนาซัตจ๊ะนาซัตจ๊ะ thank you ไรเอาจริง Warwick นี่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ฟาร์มยันเลเวล6แล้วเจอกัน โอ้ยเล่นบน โอ้โหล่วงมาแล้วหมาน้อยของเรา เดี๋ยวเล่นบน มาแล้วนาซัต เฮ้ยแฟดทันทีเว้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่คือจะโดดหนีเหรอ โอ้โห แบบนี้ก็ได้ใช่ไหม เฮ้ยเลนกลาง ทีเดียวได้ไหม ยิงคิวอ๋อไม่ถึง มับ อะไรคือ 100% จะขึ้นไปเลเวล6คือ 100% ก็ต้องขึ้นเลเวล6ป่ะ งง มี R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  บวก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  เอ้ย ไม่ต้องรอด ดูเหมือนเพื่อนเราจะติ๊กเอามังกรฮะจัดไป โอ้โดนตีแอชชิบหายลืมมอง โอ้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  โอ้ตายกูตายเองเลยนั่นไง ยังไงเนี่ย แล้วโอ้ เป็นการ fight ที่แบบว่ามั่วตัวกันมากครับ แล้วกาลิโอจะได้ kill หรือเปล่าเนี่ย ผมว่าน่าจะตายกันหมดครับ จุดจุดกด heal แฟดหนี ยังไง แฟดตามมีอีกในหรือเปล่า ชาโค พอปาดาบทีเดียว แปะ มี R มี R มาเลย มี R มี R มาเร็ว ควรเร็วหน่อย ควรได้อยู่ ทีมนู้นรู้สึกเป็นชาโคเวทฮะ อ้าวชิบหาย ชิบหาย <laughs> No help me อ้าวกลาง เราจะลงโทษเลนกลางด้วยกัน ไม่ให้ blue buff ครับ มี R มี R มี R อ้าวชิบหาย มี control ward กัด slow ให้หน่อย อ้าวชิบหาย โดนล้อแบบนี้ โอ้ย ตัวนี้แน่ ตัวนี้แน่ กัดดูดเลือด กัดดูดเลือด เออ สวย ตัวนี้ตัวจริง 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 เอ้ย ลุงหมา ไม่ตีตัวปลอมเฉย ออกแก๊งเมื่อมี R ครับผม มี R มี R สไลด์ไปเลย นั่นแหละ โอ้โห increase ต้องต่อแล้วแบบนี้ ต้องต่อแล้วแบบนี้ มี R ออกแก๊งเมื่อมี R อู้เลนล่างครับ เดือดแฟดเข้าไป โอ้ อีกทีเดียว ได้ไหม ยิง ปิ้วปิ้วทีนึง ปิ้วปิ้ว อะ อะไรคือการยิงทะเลครับผม ชาโคนไม่เลิกเว้ยเฮ้ย มันไม่เลิกเว้ยเฮ้ย โอ้แรงแรง แฟดเข้าไปกัด แฟดเข้าไปกัดนี่ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ มานี่ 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 double kill เออ บวกไปเลย บวกไปเลย เออ มี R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  ใส่เกียร์ R ใส่เกียร์หมา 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 ขอตีอีกทีเดียว นาซัตยังไง งับ กินเองแล้วกัน พ่อมา นาซัตพ่อมา เอ้ยไม่มีทางมีอามีอาบวกบวกบวกโอ้ยสวยสวยสวยอ้าวแฟดแล้วครับแอช แอดแฟดแล้วจ้าแอดแฟดแล้วจ้าแอดแฟดแล้วจ้าแฟดแล้วจ้าไม่รอดแล้วจ้าไม่รอดแล้วจ้าชาโคมาทำไมจ้าวิ่งกลับไปสิจ้า สึกจะไม่ยอมเอาเซเลตฮะ มาแล้วโอ้ไม่ได้อะไรเลยเว้ยตูอ้อมทำไมเนี่ยนั่นไงนาซัต มีอามีอา นาซัตมีอามีอา มีอามีอา มีอาขอตัวหนึ่งแฟดตัวไหนวะเนี่ย ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวนี้ก็ได้ มานี่ชาโคอยู่ข้างหลังช่างมันตี slow ตี slow กัด slow เรียบร้อยเอ้ยเฮ้ยเอาตีแอดอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอย่าตีขอกัดเยอะเกินนะ อ้าวชิบหายโดนล้อม นี่ไงโดนล้อมอะไรเราโดนล้อมอะไรเราตัวนี้แหละเลยเหยื่อล่อชั้นดีเหยื่อล่อชั้นดีโอ้โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิงเอ็นคีดสวยงามกัดต่อเลยเพื่อนแฟดเข้าไปยิงโอ้เก็บหมดครับเหลือนี่ตัวปลอมหน่อยเอ้ยมันมามันมาลงมามันลงมา มันลงมาลงมาทำไมลงมาทำไมลงมาทำไมลงมาลงมาทำไม S S S ได้หมดถ้ามี R แวะตีเลสแป๊บ มาแล้ว แม่งเอ้ยไม่มีสมัย ผมไม่มีสมัยอ่ะคุณ ผมไม่มีสมัยโอ้โหสวยงามว่ะ แอชมานี่จ้าขอเกาหน่อยจ้า เอ้ยแฟดหลบเว้ย อย่ากัดแรงนะกัดแรงนะโอ้แอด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 โอ้โห ยิงกูเป็นขี้เลย เย็ดเข้เออชาโคเว้ย โอ้โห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 หอนนี่ครับแบบนี้อยู่ไหนวะนั่นไง นั่นไง จะไปไหนแล้วมองเห็นนะจ๊ะ ปากห้อย บวกมาเลยเพื่อนบวกมาเลยบวกมาเลย หอนเอาหอนเอาแอชเจอแอชพอดี เจอแอชพอดีเจอแอชพอดีตีตีขอเกาขอตีขอกัดขอเกา ไปแล้วลิซันด้าตู ไหนวะลิซันด้ามองไม่เห็นนี่ไงอาใส่ตัวนี้นั่นแหละตัวนี้นี่แหละตัวนี้นี่แหละแต่ว่ากาลิโอ double kill ได้ไงก็ไม่รู้กูแทงป้อมคนเดียวเนี่ยกูแทงป้อมคนเดียวนี่ โอ้เกือบตาย ยิงฮิยิงฮิทันไหมเนี่ยไปดีกว่าชาโคเกิดแล้วแรงด้วย โอ้ ลาก่อยนะลิซันด้า แล้ว เฮ้ยแฟด ไม่รอดหรอกครับ เอาชิบหายมันเฮ้ยมันเห็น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 อย่า เราต้องทำการจู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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  เฮ้ยวิ่งเร็วจังอะ วิ่งเร็วจังอะวิ่งเร็วจังอะ วิ่งเร็วจังโอ้โห โอ้โหโอ้มันห้าหมดอีก นาซาร์ไปตายเองวะเนี่ย โอ้แปลงร่างแล้วไง 3-1 แบบนี้ 4-1 กาลิโอแยกล่างกาลิโอมาแล้วกาลิโอดูดไปด้านหลังครับฆ่าไปได้ตัวหนึ่งโอ้โหโคตรแรงเมื่อกี้กาลิโอระเบิดตุ๊บตาบเก็บหมดหรือเปล่าแบบนี้ยังไงแต่ว่าไม่พอครับพี่ออนนั้นถึงกันไปป้าบ กาลิโอซับก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย หลังก่อนตัวที่4ของเกมต้องเป็นของเราแล้วล่ะ ได้ด้วย เดี๋ยว teleport ลงงั้นเลยนะลิซันด้าโอ้โหก็เถื่อน ก็เถื่อน ต้องเอาแล้วแบบนี้มันต้องเอาแล้วแบบนี้แทงเทิงก็ไม่สนใจหรอก แทงเทิงก็ไม่สนใจหรอกใครไปไหนวะน่านาซาร์ทำอะไรโอ้แต่ว่าคัลลิ่งมายังไงต่อ ไม่มีเอ้ยกลับดิเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยมินเนียนก็ไม่มีโอ้แต่ละคน ไหลดิแบบนี้ ไหลดิแบบนี้ จบ ไปแล้วหนึ่งอ้าวตัวนี้ตัวใหญ่กะ แต่ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่าแฟดล็อกอีกทีปาบสวยงามครับผมอ้าวพี่ดอนเข้ามาทำไมพี่ดอนเข้ามาทำไมพี่ดอนเข้ามาทำไมชาโคก็เข้ามาเหรอชาโคก็เข้ามาเหรอรู้นะนี่ตัวจริงฉันรู้นะจ้า แอชอยู่ไหนแอชแอชอย่างนี้ลงเตียนนะผมเป็นของเราแน่นอนแน่นอนบอกแล้วว่า ได้หมดถ้ามีอาได้หมดถ้ามีอา กลับไป Warwick ลูกพ่อ โอเคพังหมดแล้วโอ้ยิงเลเซอร์มาสัญญาฮาโอสการ์เพื่อส่งเวลาครับผม มันนี่ดิเนี่ยเกามันหน่อยดิเนี่ยเกามันหน่อยดิเนี่ยฮะ ตบตบตบ ทีเดียวไม่ได้ว่ะ โอ้ยเหลือคนเดียวแล้วเหรอชิบหายตบสู้เอาตายกี้ผมเหลือคนเดียวเหนือเมื่อไหร่ เฮ้ยทีมขอเปิดบอลลอนนาชอว่ะอ๋อได้ไปแล้วด้วยครับ กลับเพ้อกลับเพ้อ เราได้3อินทีแล้วอ้าวแฟดไล่มาแบบนี้ลิซันด้า แช่ตัวเองมีแฟดไหมเนี่ยไม่มีด้วยต้องตายอยู่ตรงนั้นหรือเปล่ากาลิโอปล่อยเลย ไม่กาลิโอทำไมนายทำแบบนี้ กาลิโอ มาเด้เอลเดอร์เนี่ยของเราแน่นอนกันบ้านกันสนุกสนานน่ะ Easy Elder ครับผม ได้ข่าวว่ามี buff ไฟแค่อันเดียวเราเป็นเนียนดานใจเย็นเพื่อนๆทั้งหลายแหละเดี๋ยวเกมพลิกมาจะ เงิบแดกกันนะจ๊ะ เอ้า ชิบหายแล้วไงล่วงมาแล้วหนึ่งเนี่ย เฮ้ยแฟดไปยิงเหรอวะแฟดไปยิงเลยเหรอวะโหดไปเปล่า โหดไปเปล่า แอชมานี่หน่อยมานี่หน่อยซิเคียวเลสเดอร์จะมีมันต้าโอ้โหมันกดเร็วแล้วเกินวะเฮ้ย โอ้ยยากนะเนี่ยลิซันด้ามาแล้วยังไงฟีดใครเนี่ยตัวอะไรวะน่ะมองไม่เห็นว่ะเอาแอชครับผมยังดีอยู่แอชยังไม่ตายอีกอะ โอ้ย ฟรีตลอดงานแล้วไงมี redemption มาโอ้ตายหากันหมดเลยครับ ยิงกันไปอินเฮียแอช อ๋อ อินนี้ก่อนอินนี้ก่อนได้แล้วมานี่ดิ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 นี่ใช่ไหมตัวป่วนหลักนะมานี่ดิมานี่ดิเกาเกาเกาได้สองตัวยังไงเหลือใครเนี่ยเหลือนาซัต ว่านาซัตตายโดนแอดวิ่งไล่ไขอะไรยิง <laughs> ดูแอดจริง เกิดมาใหม่ก็ ลาก่อย quadra kill เฮ้ยชะโก้มันกระโดดลงมาผมเห็นเลย เอ้ยอย่า ไทเทออนลงมาทำไม เฮ้ยจะตายเองไงโอ้โห ชิบหายแล้วกลับ เลือดโลกันสุดๆครับวิ่งครับอย่าหันหลัง วิ่งวิ่งวิ่งอย่าหันกลับไปมองมาพอมันจบไปครับรอ minion ดันให้ minion ดันใจเย็นให้ minion ดัน โอ้ยบอกว่าให้ minion ดันในพวกนี้ก็บวกกันจังเลยบวกกันจังเลยบวกกันจังเลยนะบวกกันจังเลยนะแล้วเดี๋ยวก็แอชจะยิงฟรีอีกนะฮะฮะอินฮิอินฮิอินฮิ อินฮิเว้ยอินฮิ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 ไปไหนกันเนี่ยไปไหนกันเนี่ย โอ้โหแนวหลังนี่ไปไหนกันแล้วไม่รู้ครับ โอ้ยเอ้ยลูเซียนยิงปั๊บโอ้แอดตายครับจบแน่นอนแบบนี้ลูเซียนทำดีมากนายเสียสละชีพเพื่อที่เราจะได้จบสักทีตีตีตีจบเกมตีแตกดีวะเออจบเกมโอ้ยอย่าลืมครับผม แก๊งเมื่อมี R มี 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 R.